เพราะเทคนิคมันบอกว่ามันกำลังจะขึ้นเข้า buy เลยครับ ซื้อถูกเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปไปไปตัดกำไรตอนนี้มันแพง นะครับอ้าวพอดีเลยจังหวะพอดีอ่ะแล้วทีนี้แล้ว พี่ทามแล้วจะปิดคำสั่งเอากำไรตอนไหนถ้าไม่รู้เลยทฤษฎีบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เหลืองตัดน้ำเงินแล้วเหลืองมุดใต้น้ำเงินมันจะลงแล้วให้ปิดคำสั่งปิดกำไรตรงนี้ครับ เหลืองตัดน้ำเงินอีกรอบนึงแต่ว่าเหลืองจะอยู่ใต้น้ำเงินแล้วไงตัดลงอ่ะเมื่อกี้มันตัดขึ้นถูกไหม อันนี้มันจะตัดลงแล้วนะครับจุดตรงนี้ก็มีชื่อเรียกอีกแล้วแหมจุดขึ้นยังมีเลยจุดลงไม่มีได้ไง นะครับจุดที่เหลืองตัดน้ำเงินแล้วเหลือง ต่ำมุดใต้น้ำเงินต่ำกว่าน้ำเงิน เขาเรียกว่าจุดตัดมรณะ เมื่อกี้จุดตัดทองคำไงตอนนี้จุดตัดมรณะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า golden เอ้ยอะไร death cross จุดตัดจุดตาย death cross นะครับ